ผู้ชมครับคู่เลิฟตะลอนทัวร์กับหนุ่มหยวนยังอยู่เขาใหญ่นะครับติดอกติดใจไม่ไปไหน <laughs> ตะลอนตามสายน้ำลำตะคองมาถึงที่พักอีกแห่งหนึ่งนะครับที่บรรยากาศมันเรียบง่ายแต่เก๋เหลือเกินครับถ้าคุณผู้ชมได้รู้จักและมาพักที่นี่จะหลงรักหัวปักหัวปั๊ม
ชีวิตที่มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคือพี่ฝ้ายทุกคนรู้จักพี่ฝ้ายยังคะ
ครับ สวัสดีพี่ฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่เลย ที่นี่ชื่อว่าสุจิปุรีมาจากไหน
มันก็มาจากคำว่าสุจิปุริแต่เราก็เพี้ยนอยากจะให้มันเหมือนกับความรู้สึกเหมือนเป็นเมืองก็เป็นปุรี
อ๋อ อ๋อ
ให้อยู่กับธรรมชาติเหมือนได้คิดได้ฟังความรู้สึกตัวเองบ้างคอนเซปต์ก็คือเป็นบ้านดิน
ครับ
ไม่มีแอร์ไม่มีทีวี แต่มีห้องน้ำในตัวเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลม
มีความสะดวกสบายขั้นพื้นฐานให้ทุก
มี ให้ครบ
ให้ครบ
คน
แต่คือ
ให้อยู่ใน ธรรมชาติ
อยากให้ออกมาอยู่ข้างนอก
มากกว่าเนาะอย่าไปอยู่ในห้องนี่แสดงว่าพี่เป็นคนที่โคราชอ๋อกรุงเทพ
มากกว่า เนี่ย เป็นคนกรุงเทพค่ะ เป็นคนกรุงเทพ
แล้วทำไมถึง
มาเนี่ย
ชอบค่ะชอบเที่ยวแล้วก็ชอบเที่ยวแบบสไตล์แบบอย่างเงี้ย เป็นธรรมชาติไม่ชอบอยู่โรงแรมใหญ่ ก็เลยบังเอิญ พักที่ปันนาบุรีมาก่อนเขาก็แนะนำมาว่ามีคนจะขายที่คนงานของทางคณะนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เราก็เลยหาแล้วก็ บังเอิญได้มาที่นี่
แล้วได้มาแบบนี้แล้วริมน้ำด้วย
ใหญ่
ริมน้ำที่ชอบเพราะว่าเป็นริมน้ำเนี่ยแหละค่ะน้ำนี้มาจากเขาใหญ่ค่ะแล้วก็ลงเขื่อนลำตะคอง
ไง มันอยู่ติดน้ำใช่ไหม เขาใหญ่นะ
อันนี้จะเป็นดินทั้งหลัง
แล้วนี่คือเรือนพอตัว
พี่ฝ้ายมันไม่ชื้นเหรอ
ไม่ชื้นนะเพราะว่ากรรมวิธีที่เขาทำพอเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะทาไข่ขาว เขามีสูตรผสมแป้งมันกับไข่ขาว
อ๋อ กันชื้นกันชื้นเหรอ
จะเย็นค่ะจะเย็น
มันเย็นเย็นแบบว่าเย็นเหมือนเปิดพัดลมไว้แล้วติดแอร์เพิ่งปิดแอร์
มันจะ เย็นเย็น
มันเข้ามามันไม่ได้อ้าวไม่ได้อบมันไม่ได้อบ
ใหม่ๆอ่ะ เหมือนเพิ่งปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมเบาๆอ่ะ
ถ้าหน้าหนาวจะเย็นกว่านี้ ทำเอามีความสุขค่ะ
เอ
ก็ทำ
อความสุขวัดระดับความสำเร็จอยู่ที่ความสุขเนาะ
ความสุขค่ะ
แล้วมันมีความสุขตรงไหน
มีความสุขเหมือนเราขับรถมาแค่2 ชั่วโมงเนาะเราก็ได้มาอยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ได้ต้องแบบ มีสิ่งเร้ามีอะไรเยอะอยู่กรุงเทพมันเยอะพออยู่แล้วอะมาอยู่สบายๆฟังเสียงนกเสียงน้ำเล่นกับหมา
แล้ว
นี่คือฟังเสียงธรรมชาติแล้วฟังเสียงหัวใจอย่างเงี้ย
พอ ใช่
นี่หน้าป๋าขาวมากนะ ตั้งแต่ป๋าไปพอกหน้ามา
ไปมาแล้วปุ๊บ
พอกหน้าเอา
มัน
โยเกิร์ต
honey โยเกิร์ต honey
โยเกิร์ตนะ พองเลยนะ
cereal
ผ่องแผ้วนพคุณเลย
พอง
อ่าฮะผ่องสิครับยิ่งได้มาอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้นะครับหน้าตายิ่งอิ่มเอิบดูมีน้ำมีนวลสูจิปุริเนี่ยนะครับมีห้องพักทั้งหมด8ห้องในพื้นที่3ไร่คุณพี่ฝ้ายเนี่ยพยายามครับจัดให้มีโซนต่างๆเป็น outdoor เยอะๆนะครับคนที่มาพักจะได้มานั่งเล่นนอนเล่นเกลือกกลิ้งอ่านหนังสือกันไปตามบรรยากาศที่แสนจะดิบดียิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับมองไปทางไหนก็โอ้โห สูดลมหายใจได้เต็มปอดฟืดๆสดชื่นนะครับมา อยู่ที่นี่แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าชีวิตเนี่ยมัน slow motion เดินช้าลงครับ วันแม่ปีนี้ใครยังไม่มีโปรแกรมนะครับ บอกคุณแม่เลย เดี๋ยวจะพาคุณแม่มาที่นี่รับประกันว่าคุณแม่เนี่ยปลื้ม
พี่หยวนเป็นคนหนึ่งนะพี่บ๊อบบี้ที่รักแม่มาก
ครับ
ทุกวันนี้เวลาออกจากบ้านต้อง
ต้องกราบเท้าทุกวันกราบเท้าแม่กลับมาบ้านปุ๊บหรือจะออกจากบ้านต้องกราบเท้าทุกวัน
สนิทกันนะ
สนิทกันมากครับ
แล้วพ่อหนูอะ
พ่อผมนี่เสียชีวิตไปตั้งแต่ผมอยู่ประมาณม.1 ม.2 ครับ 13 14 ใช่ก็คือความจุดเริ่มต้นมันคือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมไม่ยุ่งกับแม่เลยนะเด็กๆนี่ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเขาเลยพอพ่อเสียชีวิตแล้วเลยมองหน้าแม่แล้วเรารู้สึก
แล้วหนูอยู่กับแม่มาตลอด อ๋อ อ๋อเหรอ
เฮ้ยแล้วใครจะอยู่เป็นพ่อให้เขาอะเราเนี่ยต้องอยู่เป็นพ่อให้เขา
โอ้
แอนมันเริ่มกราบแม่ทุกวันอะตอนไหน
โหจุดเริ่มต้นมันฮามากเลยอ่ะไม่เคยแตะเลยแล้วเราแบบ
มัน คือแบบ ไม่รู้จะเข้าไปยังไงอะใช่ปะ
วัน ลูกคนจีนนะครับไม่ค่อยสนิทกับแม่ด้วยก็เอาไงดีนะวันแรกเอาว่าวันแม่นี่แหละเนียนๆซื้อดอกมะลิมา ติดอกมาเลยจากโรงเรียนแล้วว่าเอาเว้ยสวีทกับแม่หน่อย
อืม
มาหยวนซื้อดอกมะลิมาให้แม่หันมาอยู่หน้าตู้เครื่องซักผ้ามามอง ซื้อมาทำไมเปลืองตังค์ โอ้โห
แต่ก็ไม่ท้อที่จะทำ
ไม่ท้อก็เลยแบบเอาไงดีฮะเราต้องค่อยๆเริ่มเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้ก็ค่อยๆเข้าไปจับเขาเริ่มไปจับเขาตอนแรกก็เฮ้ยเราจับแม่แล้วแม่เขาไม่รู้สึกแปลกเว้ยเรารู้สึกแปลกนะแต่ก็เริ่มค่อยๆเข้าไปกอดเราเด็กขี้อ้อนนะครับคราวนี้หอมจูบปากเลยคราวนี้หอมหน้าผากจมูกคางแก้มสองข้างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าหยวนเขาบอกว่าแม่คือพระอรหันต์ของที่บ้านเลย
ใช่เลยครับตั้งแต่เด็กๆที่ทำงานมาได้เนี่ย พอเริ่มเป็นนายแบบโฆษณาละเป็นนายแบบโฆษณาปุ๊บแล้วก็ทำงานเป็นนายแบบ ตอนนั้นเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาใส่ซองไม่เคยแกะเลย ปิดสกอตเทปมายังไงปิดอยู่อย่างนั้นเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปกราบเท้าแม่ทุกครั้งแล้วก็ยกให้แม่ทุกครั้งที่กราบลงไปที่เท้าเขาเนี่ยเขาจะร้องไห้ทุกครั้งเลยครับ
อืม อืม อ๋อเหรอ
ทำทุกเดือนให้เงินเดือนเขาให้ทุกครั้งกราบลงไปปุ๊บเนี่ยแม่ครับหยวนทำงานหาเงินมาให้นะครับให้แม่มาใช้ครับ คือเขาก็จะแบบร้องไห้แล้วก็จะแบบโอ้ยจำได้ด้วยเหรอลูก
เออเออ
ก็ให้ทุกเดือนเนี่ย <laughs> แกก็จะอย่างเงี้ยตลอดแกซึ้ง
เออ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 เคยกราบเท้าแม่ป่ะ
ฮะ สงกรานต์
สงกรานต์
ก่อนหน้าที่จะแต่งงาน
อยู่อเมริกาไม่มีใครสอนหรือเรา
อ๋อไม่มีใครบอก
ไม่มีวิธีหรือพิธีอันนี้
ครับ
ถ้าจะบอกแม่แบบรักแม่หรือ ชอบแม่หรือให้คุณแม่ซื้อของขวัญให้เฉยๆ
อะไร อ๋
ตลอดเวลานะ
หรือพาแม่ไปกินข้าวแม่โหชอบหมูพากินข้าว
อ อะไรเงี้ย ชอบ
แบบเลือกกราบเท้าล้างเท้าแม่พ่อแบบนี้
เออ
ไม่มีเลย
ไม่มี
เออแล้วใครมาสอน
ไม่มี
<laughs> นี่ไงเนี่ยสีภรรยาเลิศ
ผมจะร้องไห้ แม่ก็จะร้องไห้เหมือนกัน
จริง
และซึ้งเขาซึ้งเขาซึ้ง
จริงๆ หาแม่แล้วทุกวันนี้ เอาน้ำที่แม่ล้างเท้าไว้ กินอาบ
อาบน้ำเพราะพี่เคยพาเอาอาบครั้งหนึ่งถามอยู่นั่นแหละต้องอาบเลยเหรอเริ่มตอนหลังเริ่มชิน
กินเลย อุ้ยคนไทยเขาถือมาก
ตอนหลังเริ่มชินอาบแล้ว
อาบเลยเขาบอกว่าไปโดนของอะไรมาไม่ดีเนี่ยเอาน้ำล้างเท้าแม่นี่อาบนี่ของไม่ดีหายหมดเลยนะครับ
อาบ คลาย เลยเอาเวลาล้างเท้าแม่พูดว่าอะไรไหนลองทำให้ยวนดูซิ
อ๋อ ให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลมาเทมา
มันให้เงินแม่ไหลมาเทมาด้วยแทนที่จะเป็นคำของแม่
<laughs> เออให้ ลูกเจริญ ล้าง ล้างไอ้รูปขา
แล้วไงยกขาแม่มายกขาแม่มา
ลูกค้า แตะเลยสุดยอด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 
เริ่มเลย
นี่ช่วงแรกบอกให้แม่ล้างเท้าใส่ถังเอาไว้จะได้อาบ แม่ก็ล้างเท้าคือเท้ายังดำๆอยู่เลย ล้าง
ล้างจริง
เสร็จล้างจริงไม่แล้วเอามากินอาบ แล้วก็แบบว่าเอ๊ะทำไม น้ำมันแปลกๆวะ
คุ้มค่าที่รอคอยไง
ครับผมแล้วก็เลยบอกแม่แม่บอกอ๋อเนี่ยก็เพิ่งไปเนี่ยไปเดินออกมาแล้วก็มา
ทำ
เดินสวนอ่ะ
ล้างเลย ก็เลยบอกว่าแม่
วันหลัง
ข่าว วันหลังเนี่ยอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยล้างเลยล้างในนั้นเลยไม่ใช่ว่าไปเดินมาแล้วมาล้าง
แล้วมาล้าง
เพราะว่าผมใช้กินด้วย
พี่หยวนน่ารักพาแม่ไปปฏิบัติธรรมด้วย
โอ
อ๋อเขาไปด้วยเหรอ
้ โหแต่ เขาไม่ไป
หลอก
เคยชวนเขาไปบอกว่าไปปฏิบัติธรรมไหมเนี่ยเพราะว่าเราเป็นห่วงแม่นะเราอยากให้แม่แบบมีความสุขจริงๆเราอยากให้
อืม
คือเป็นห่วงเขาจริงๆครับทุกในชีวิตที่ห่วงตอนนี้คือห่วงอย่างเดียวคือว่าตายแล้วไปไหนคือผมตั้งใจเลยว่าถ้าแม่ปฏิบัติได้ไม่ถึงที่เนี่ยเราจะปฏิบัติให้แม่เองเพราะว่าถ้าลูกเนี่ยปฏิบัติถือถ้าเราบวชบุญเนี่ยจะไปตกที่บุพการีด้วยแต่ว่าอยากให้เขาทำก่อนให้เขาได้พ้นทุกข์ด้วยตัวเขาก่อนก็ชวนเขาเขาก็ไม่ไป ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวจะพาไปดูสตรอเบอรี่ที่เชียงใหม่
โอ้อร่อย
สุดยอดเลยบอกสตรอเบอรี่แดงไป
แพ็คกระเป๋าไว้รอเลย
รีบไปเลยโอ้โหตัดเกษมเรียบร้อยปรากฏว่าพาขึ้นรถปั๊บเลี้ยวเข้าลำปาง ปฏิบัติงงไหนอะสตรอเบอรี่ บอกว่าสตรอเบอรี่อ่ะเดี๋ยวค่อยไปมานี่ก่อนนี่
กี่วัน
ไปโอ้โห7 วันครับ
ถือว่าเยอะ
ประมาณ 7 วันเยอะ
7 วันเลยมีแต่คนบอกว่าให้ไปลองสัก3 วันก่อนไม่เลยไป7 วันเลยปฏิบัติทั้งวันนะครับเช้ายันมืดเขาก็ลำบากครับหัวเข่าเขาก็นั่งไม่ได้เขาต้องนั่งเก้าอี้ปรากฏว่าเขาอยากนั่งสมาธิได้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ลองดูอะไรเงี้ยครับเขาปฏิบัติไปวันที่5แล้วมั้งครับก็เลยลองนั่งดูปรากฏว่าหัวเข่าเขาดัง พลั่ว พลั่วเขาก็ตกใจหลังจากที่หัวเข่ามันดังพลั่วแล้วเนี่ยเขานั่งสมาธิได้
ได้อ๋อ
เราก็เลยโอ้โหเราตกใจเราก็เลยถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมบางทีเนี่ยแม่เนี่ยที่ปวดขาปวดเข่าเนี่ยมีเจ้ากรรมอย่างเงี้ยนี่เขาปล่อยแล้วก็เลยแบบหัวเข่ามันเลยดังลั่นพลั่วแต่ว่าไม่เจ็บ
ปล่อยคลาย อ๋อ
แค่ลั่นเสียงดังตกใจเฉยแต่เราขัดสมาธิได้ เขาติดใจอยู่ก็เขารู้สึกดีเพราะว่ากิจกรรมวันสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของพระในบ้านก็ออกไปเปิดใจกันหน้าห้องเลยเขาก็ภูมิใจเราไม่รู้เขาไม่เคยบอกเพราะปกติตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยหยวนทำงานถ่ายโฆษณาอะไรออกทีวีเนี่ยเขาไม่เคยชมเราเลยนะครับแต่พอเราออกไปทำงานปุ๊บเขาจะไปบอกนี่เห็นไหมโฆษณาเนี่ยลูกฉันเองนะ
อ่า
เวลาที่เราเล่นละครอะไรเงี้ยเขาก็จะมีปฏิกิริยาสมมติว่าเราเล่นเป็นคนไม่ดีแบบว่าเป็นตัวร้ายแล้วก็แบบ จะไปฆ่าคนนู้นทำร้ายคนนี้ หยวนน่ะไม่ผิดนะหยวนน่ะไม่ผิดไอ้คนเนี้ยที่เป็นพ่อมันผิด <laughs> เขาอะอย่างนั้นอ้าวแม่อะไรของแม่
มีเหตุผลมีเหตุผล
มันเป็นเรื่องที่เจอ
มีเหตุผล เข้าข้างตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนปฏิบัติเขาก็เปิดใจ ให้ฟังว่าเนี่ยเขาจริง ๆ แล้วเขาภูมิใจนะเขารักเรานะเนี่ยเป็นลูกที่อภิชาตบุตรอะไรเงี้ยเขาก็พูดเราก็งง แต่เขาพูดไปเขาร้องไห้ไปนะแต่เราเหมือนเราอึ้งมากกว่าเอ้ยนี่คือสิ่งที่เขาเก็บไว้แล้วเขาไม่เคยบอกเราว่าตอนที่เขาคลอดเราเนี่ย ฝันเห็นพระ หลวงพ่อซัมปอกงที่อยุธยาครับองค์ใหญ่ๆเสด็จมาหาแม่ก่อนแล้วเราค่อยคลอด
เรียกว่าพี่หยวนเนี่ยมากับพระของจริงนะครับถือได้ว่าเป็นอภิชาตบุตรของแท้พาแม่ไปปฏิบัติธรรมด้วยไม่เท่านั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่หยวนพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาก็คือเส้นผมและฟันของแม่นะครับ
เส้นผมกับฟันครับเราอยากจะมีอะไรที่ติดตัวเป็นกำลังใจเวลาทำงานเพราะบางทีเราทำงานหนักมากหนักแล้วบางทีเป็นเด็กที่จัดการปัญหาด้วยตัวเองครับตั้งแต่เด็กๆคือไม่เคยปรึกษาใครเลย คือปัญหาเข้ามาปุ๊บเราละลายมันด้วยหัวใจตัวเองเลยด้วยความแข็งแรงของตัวเองเลยแล้วก็ เอากำลังใจที่มันยิ่งใหญ่กว่าเราดีกว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยจะทำไงดีก็มีหนึ่งแหละต้นแบบคือพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งแหละ
อืม
อย่างที่สองก็เอาใกล้ตัวหน่อยก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็เลย
อืม
ขอฟันที่เขาไปทำกับผมเนี่ยมาก็มาเลี่ยมเป็นรูปหัวใจ
เอามาเลี่ยมเป็นรูปหัวใจไว้
แล้วก็พกติดตัวไว้คือเรา
ตลอดเวลาเราเก็บไว้กับเราไปนะ
เก็บไว้ตลอดไปด้วยกันเลยฮะไปด้วยกันตลอดแล้วเวลาทำอะไรก็จะนึกถึงอย่างเวลาจะเล่นละครทีนึงเนี่ยก็ต้องคิดแล้วบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจะเล่นนะลูกจะเล่นถวายพระพุทธเจ้านะให้พระพุทธเจ้าได้ชมนะว่าลูกไม่มีเจตนาว่าจะให้คนมาหลงแต่ว่าให้คนเกิดสติถ้าเล่นเป็นตัวร้ายก็ต้องให้คิดได้นะว่าอย่าเป็นคนไม่ดี
อืม
ก็จะเล่นเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญนะไปให้แม่นะช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเงินที่ได้มาก็จะแบ่งออกแบบนี้ใช่ไหมให้แม่ทำบุญแล้วก็ตัวเองค่อยเอามาเก็บมาใช้
แบ่งเลยให้แม่ทำบุญ ใช่เพราะว่าเวลาไปทำบุญกราบพระเนี่ยพระท่านจะสอนตลอดว่า
อืม
พูดกับแม่นะลูกลูกต้องพูดดีๆอย่าตะคอกแม่อย่าดุแม่นะลูกเอ้ยเรากตัญญูกับแม่นะใครจะอดอยากยากจนยังไงนะแต่เราจะมีกินท่านบอกอย่างนี้เลยเรา
เชื่อพี่หยวนนะครับคุณผู้ชมใครยังไม่เคยไปกราบคุณแม่นะครับก็เอาวันนี้เลยวันแม่แห่งชาติ12สิงหาเนี่ยเป็นวันเบิกฤกษ์ครับเดินไปนะแล้วก้มกราบเท้าแม่รับรองว่าชีวิตของคุณผู้ชมทุกท่านจะต้องดีขึ้นแน่นอน
คู่เลิฟตลอด